สวัสดีครับ เหิรฟ้าาาแชนแนลนะครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของการใช้รีโมทนะครับ วิธีเปิดปิดเสียงสวิตช์แล้วก็วิธีเปิดปิดเสียงเรียกรถนะครับ เอาไว้หนีแฟนไปเที่ยว แฟนจะได้ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เชิญชมครับ
Yeah!
มาชมวิธีปิดเสียงสวิตช์นะครับ นี่คือปกตินะครับ ถ้ากดปุ๊บจะมีเสียงนะครับ ใช่ไหมฮะ โอเค แต่ถ้าเราจะปิดเสียงรีโมทตอนนี้พร้อมใช้งานอยู่ขึ้นสีเขียวใช่ไหมครับ เรากดปุ่มล่างค้างไว้ให้ขึ้นสีแดง ใช่ไหมฮะ พอสีแดงเสร็จเราก็กดตามนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ปุ่มข้างบนครับ ปุ่มล่างและปุ่มบนนะครับ เนี่ยครับ คือสังเกตที่ไฟจะไม่กระพริบแล้วนะครับ จะขึ้นเป็นสีแดงสีเขียวค้างไว้ เสียงที่ได้ยินนั่นคือเสียงสัญญาณเรียกรถนะครับ แต่เสียงตรงนี้จะไม่มีแล้ว โอเค นี่เปิดพร้อมใช้งานนะครับ นะครับ เสียงจะเงียบไปแล้วครับ เสียงจากสวิตช์จะเงียบไปแล้ว คราวนี้มาชมวิธีเปิดเสียงเวลาที่เรากดสวิตช์นะครับ ให้ดังปกตินะครับ เชิญชมนะครับ โอเค นี่ขึ้นทำงานปกตินะครับ ขึ้นสีเขียวนะครับ แล้วก็กดปิดการทำงานนะครับ ให้ขึ้นสีแดง ขึ้นสีแดงเสร็จแล้วกดปุ่มล่างและปุ่มบนนะครับ นะครับ ไฟก็พริบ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 เนี่ยครับ ที่รีโมทนะครับ ก็คือว่าเสียงดังปกติเลยนะครับ ลองกดดูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดการทำงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ดันลงไปครับนะฮะ เสียงดังขึ้นปกติเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการเปิดเสียงสัญญาณในการกดสวิตช์นะครับ ต่อไปเรามาชมวิธีเปิดปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับ เชิญชมครับ ทำงานปกตินะครับ รีโมทขึ้นสีเขียวนะครับ เรากดปุ่มบนนะครับ ค้างไว้นะครับ ให้ขึ้นสีแดงนะครับ นี่คือปิดเสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ เวลาเรากดเนี่ย รีโมทจะขึ้นสีแดงนะครับ ไฟ หน้ารถก็จะกระพริบนะครับแต่เสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถ ไม่ดังนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ไฟรีโมทขึ้นสีแดง ไฟหน้ารถกระพริบ แต่เสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถ เงียบไปแล้วครับ แต่ถ้าเราจะเปิดใช้งานปกติ เราก็กด ปุ่มบนเนี่ย ตรงรีโมทเนี่ยค้างไว้ เช่นเดิมครับให้ขึ้นสีเขียวครับ เสียงกลับมาปกติแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับวิธีเปิดปิด เสียงสัญญาณแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ก็จะมีวิธีเปิดปิดสัญญาณการกดสวิตช์นะครับแล้วก็เปิดปิดสัญญาณ การแจ้งเตือนตำแหน่งรถนะครับ สำหรับคอนเทนต์ต่อไป ผมก็จะทำในส่วนของเอ่อ การตั้ง เสียงสัญญาณ ดัง เบาปานกลาง แล้วก็ตั้งความถี่ ของเสียงนะครับ แล้วก็ปรับ รูปแบบเสียงสัญญาณการขโมย ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับ โปรดติดตามชมครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่กด Subscribe กดแชร์กดไลค์นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ